สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ วันนี้จะมารีวิวบ้านก่อนเลยอันดับแรก วันนี้บรรยากาศดีมาก เหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศเย็นสบายมาก ดูดิ วิวดีฝุดๆไปเลย จะพาชมสวนข้างบ้านเรานะคะ ว่าเราปลูกอะไรบ้าง <laughs> นี่เลย เราปลูกต้นไม้ข้างๆนี้ ตอนแรกเราตัดตรง ตรงลำต้นมานะคะ เพราะว่ามันสูงขึ้นมาถึงข้างบนบ้านชั้นสองเลย นี่เลยค่ะ สิ่งที่เราปลูก ต้นมะละกง ต้นมะละกอ ต้นข่าตะไคร้ ใบโหระพา ใบกะเพรา งามมากๆ แล้วก็จะมีต้นไม้หลังบ้านนะคะ ที่เราเพิ่งตัดเสร็จไปค่ะ เวลามีต้นไม้อยู่รอบๆบ้านเรานะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นสบายกายสบายใจมาก เวลาได้มองเห็นต้นไม้นะคะ ชอบมาก นี่ ข่าเราก็งามมากนะทุกคน แบบกำลังเป็นแทงขึ้นมาแบบลำสวยๆอวบๆเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีตัวต้นมะละกอต้นเล็กๆขึ้นมาเต็มเลย พอดีเราเอาเม็ดมันมาหว่านแล้วแบบขึ้นพึบเลย <laughs> แต่เราไม่รู้จะไปปลูกที่ไหนนะ ปลูกเยอะเต็มบ้านก็ไม่ ไม่ ไม่น่าจะเวิร์ก <laughs> ดูมียันใบกะเพราแมงลักโหระพาค่ะทุกคนค่ะ เราชอบปลูกผักสวนครัวมากนะทุกคน บางทีเวลาแบบ เอ่อ จะใช้งานอย่างเงี้ย ก็สามารถเก็บได้เลย ไม่ต้องไปตะลงตลาดนะคะ ช่วงนี้ต้นไม้ก็จะงามหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าหน้าฝนค่ะ ไปต่อที่งานบ้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ล้างขวดนมขวดน้ำ ล้างขวดนม ทำความสะอาดเนี่ย เราเป็นคนที่แบบชอบแบบทำความสะอาดมากทุกคน เพราะว่าคือเราแบบนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลย ต้องเอามาเก็บมาลงมาล้างอะไรอย่างเงี้ย ชอบ คือถ้าแบบอยู่อะไรที่มันสะอาดสะอ้านแล้วรู้สึกดี ดีต่อสุขภาพ ความรู้สึกของตัวเองประมาณนั้นนะคะทุกคน <laughs> <laughs> นี่ค่ะ งานบ้านซักผ้าต่อค่ะทุกคนค่ะ เชื่อไหมว่าวันหนึ่งนี้เราซักแบบ สามถังก็มีค่ะทุกคนค่ะ คือไม่รู้ผ้าอะไรจะเยอะขนาดนั้น คือจริงๆเสื้อผ้าก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ด้วยความที่บ้านเรามีเด็กมันก็ต้องซักพวกเครื่องนอนของเด็ก ผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย ของใช้เด็กมันค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะแบบหมักหมมได้นานเป็นอาทิตย์ ซึ่งจริงๆของเด็กเนี่ยที่นอนเนี่ย สามวัน สองวันคุณแม่ก็ต้องซักแล้วนะคะ ก็เลยจะทำให้เป็นที่มาทำไมเราถึงต้องซักผ้าเกือบทุกวันเลย บางวันนี่สามถัง เครื่องอบผ้าเรานี่ต้องแบบร้องโอ จะไหม้หรือเปล่า ปั่นวันหนึ่งหกชั่วโมง <laughs> แต่อย่างว่าละเนาะ คือของมันต้องใช้อะทุกคน แต่ถ้าไม่มีเครื่องทุ่นแรงอันนี้เราก็ โอ้ย น่าจะหนักหน่วง น่าดูเลยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยคือถังที่สองค่ะทุกคน ถังแรกกำลังปั่นแห้งอยู่นะคะ จริงๆเครื่องอบผ้านี่ดีมากเลยค่ะ หน้าฝนนี่แบบว่าโคตรดีมาก คือเราไม่ต้องไปตากให้เสียเวลาเลยค่ะทุกคนค่ะ เราปั่นแล้วแบบสามารถมาใส่ต่อได้เลย คือดีมากๆสำหรับแม่บ้านอย่างเราค่ะทุกคน แนะนำแนะนำจริงๆ ตอนแรกเราก็แบบ เอ๊ะ สามีจะไปซื้อมาทำไม ตากก็ยังได้อยู่ สามีก็ชอบบ่นว่า ซื้อมาช่วยทุ่นแรงเธอ เห็นบ่นว่าผ้าไม่แห้ง ผ้าอับ ผ้านู่นนี่นั่นนะ สามีใจดี ยาวไปค่ะ <laughs> แต่มันดูผ่อนคลายมากเลยนะทุกคน เวลาเราทำคลิปแบบงานบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกผ่อนคลาย มันดูเพลินๆดีนะทุกคนว่าไหม <laughs> อ้าว ผงซักผ้าหมด ไปเติมก่อนน้ำยากันละกัน ที่บ้านนะจะใช้ของดาวนี่นะทุกคน เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันหอม หอมติดทนอ่ะทุกคน หอมจริงๆ แต่ก่อนเราก็ ก็ใช้ยี่ห้ออื่นแหละ แต่รู้สึกว่า เออ ตัวนี้นะมัน มันติดทนดี ก็เลยใช้มาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ซักผ้าเสร็จแล้วทุกคน ไปดูแลลูกต่อก่อนนะคะ ช่วงนี้ลูกหลับ ต้องรีบทำงานให้เสร็จสรรพค่ะ ตัดลงตัดเล็บให้ลูก นี่ถ้าไม่นอนนะคะทุกคน ตัดไม่ได้นะคะ เล็บมือเล็บเท้านี่ดิ้นอยู่นั่นแหละ นี่ค่ะ พอตกเย็นสี่โมงเย็นนะ ไปรับพี่ชายค่ะทุกคนค่ะ ดูสภาพน้องชายก่อนไปรับพี่ชายนี่ โอ้ย เพิ่งตื่นใหม่อะแม่ พี่ชายก็แฮปปี้มาก ไปรับน้องชายไปรับ เดินเล่น เออ ระเหยเชยลม ไป ไม่ได้ไปไหนนะทุกคน ไปสนามเด็กเล่นต่อ ใช่ว่าจะกลับรถนะคะ เดี๋ยวเดินไม่สนใครไม่รอใครเลย <laughs>
ไปไหนเนี่ยตัวนี้เนี่ยเนี่ยโอ้ยทำอะไรกันเนี่ยโอ้
กลับมาถึงบ้านค่ะ โซนมาก
เออเออทำอะไรกันเนี่ย
ตอนพัด
เอาเดินเดินตามตูดกันไปไหนเนี่ยฮะโอ้ชนกันแล้วนี่โอ้จะไปไหนเนี่ย เออ แล้วจะไปไหนกันเนี่ยเนี่ยน้อยเนี่ย ฮะ เออจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยเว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 ้ยไปไหนอะ ไปไหนกัน พี่เคนตะขี้แตกพอดีเฮ้อ
เอบีซีแตก
โอ้สลบเลย สลบเลย
ต่อไปจะเป็นไฟกระจายชุดใหญ่ครับ พี่เขาต้องไปทำบนน้ำเลยนะเดี๋ยวพ่อแบงค์เปิดให้ดูนี่พี่เขาอยู่บนน้ำโอ้พวกเราเตรียมตัวนะครับไฟจะกระจายชุดใหญ่แล้ว โอ้ดีเฉยๆนะ แล้วไฟกระจายชุดใหญ่ ไฟกระจายแบบกระจายในน้ำเราอยู่ในน้ำเลย โอ้โห
อืม
ทุกคน สวยมากเลยอ่ะ โอ้มันเขายังหมุนอยู่นะเขายังหมุนอยู่ โอ้หมดแล้ว